สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ 10 แผน formation 4-2-2-2 แล้วก็ formation 4-1-4-1 หรือ 4-3-2-1 ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 4 สิงหาคม 2567 ครับมาครับหลายคนขอเข้ามาครับแผน formation 4-2-2 ที่มีปีกต่ำสองข้างนะครับแล้วก็แผน formation 4-1-4-1 หรือ 4-3-2-1 ที่มีปีกสองข้างครับสายเปิดโหม่ง gaming ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับคลิปนี้ขอสัก3ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับ ไปดู formation 4-2-2 ปีกต่ำสองข้างหน้าคู่กันก่อนนะครับแผนนี้บอกเลยว่าหลายคนชอบใช้นะครับรหัสแผน 279ก็ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 2 ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปนะครับ7เลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็9ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินากับรหัสแผน 279 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-4-2 ครับนี่ครับความพิเศษของแผนนี้คือหน้าต่ำตัวปีกต่ำสองข้างเป็นแผนหนึ่งที่เป็นแผนอมตะครับมีมานานแล้วแล้วก็เล่นเข้ามือด้วยนะครับแนะนำตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ตรงนี้ ให้เป็นกลางรับ1ตัวครับนี่ครับจะไม่รั่วนะครับจัดไปครับแท็กติกก็แนะนำแท็กติก long ball counter กับรหัสแผน 279 ทีมชาติอาร์เจนตินาครับ ไปดู formation นี้ครับแท็กติก long ball counter เหมือนกันนะครับแต่เป็นหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างนะครับรหัสแผน 519ก็ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ5ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกาต่อไป1ครับเลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็9ให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติไนจีเรียรหัสแผน 519 ก็ done ไป back กลับ ไปดูยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-2-1-2 ครับตรงนี้ยังเป็น 4-1-3-2 อยู่แต่ถ้าอยากให้เป็น 4-2-1-2 ก็แบบนี้เลยอันนี้จะเป็น ปีกต่ำสองข้างครับก็ formation นี้เลยนะครับ 4-2-1-2 ครับแต่ผมแนะนำนะแผนนี้แนะนำให้เป็นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์1ตัวครับนี่ครับการยืนเหมือนกันครับหน้าคู่แท็กติก long ball counter ทีมชาติไนจีเรียรหัสแผน 519 ไปดู formation นี้ครับนี่อันนี้จะเป็นหน้าคู่ที่น่าจะทางออกไปนะครับแท็กติก quick counter long ball แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผน 117 4ก็ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 1ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ 17 เลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็ 4 ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติสวีเดนกับหลัดแผน 1 17 4 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยื่นของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4 4 2 ตรงนี้นะครับถ้าอยากให้เป็น 4 2 2 ก็ กลางรับทั้งคู่ครับนี่มันจะยืนสวยนะครับแต่ผมจะชอบใช้นะเวลาผมจะชอบใช้ผมจะให้มีกลางรับ 1 ตัวแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้แนะนำให้เป็นตำแหน่ง CMF หรือตำแหน่ง Center Midfield นะครับนี่ครับสายเปิดโมง gaming ครับถูกใจแน่นอนหน้าทางออกมานะครับแท็กติก quick counter long ball แล้วก็ long ball counter ครับทีมชาติสวีเดนครับหลัดแผน 1 17 4 ไปดู formation นี้ครับหน้าคู่กลางเรียงกันนะครับกลางจะเป็นตำแหน่ง center midfield ทั้งคู่ปีกต่ำสองข้างแท็กติกเอาไว้ยินฟิสวยครับหลาดแผน 3 5 1กไปที่ทัศโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ต่อไป 5 ครับเลือกที่ National แล้วก็ 1 ครับเลือกที่ทีมชาติแคนาดากับหลัดแผน 3 5 1 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยื่นของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4 4 2 อันนี้ ถ้าอยากให้เป็น 4 2 2 ก็เปลี่ยนจาก Center Midfield เป็นตำแหน่ง กลางรับทั้งคู่นะครับนี่ครับนี่เป็น formation 4 2 2 ครับนะครับ ก็เหมือนกันครับ อีกทีครับนี่กลางรับ 1 ตัวแล้วก็ center midfield 1ตัวครับสมดุลมากๆครับแท็กติกเอาไว้ด้วยทีมชาติแคนาดาลาดแผน 3-5-1 ครับไปดู formation นี้ครับยืนแบบนี้เลย กลางเรียงกันแทบแต่แท็กติก quick counter ครับลาดแผน 4-6-3 กดที่ตัดสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ4ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียต่อไป 6 ครับเลือกที่ AFC แชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ 3 ให้พวกเราเลือกที่สโมสร AG MKFC ลาดแผน 4-6-3 กดดันไป back กลับ ไปดูกันยื่นของแผนนี้ครับก็กด default ไปจะเป็น formation 4132 ถ้าอยากให้เป็น formation 4-2-2 ก็เปลี่ยนจากตำแหน่ง center midfield เป็นกลางรับนะครับแต่ผมจะชอบใช้ center midfield 1ตัวนะครับแนะนำเลยสุดจัดครับเทคนิค quick counter สโมสร MG MK FC ลาดแผน 4-6-3 กับเทคนิค quick counter จัดไป ไปดูหน้าคู่กันบ้างครับหลัง 4 เทคนิค long ball counter ลาดแผน 4-6-12 กูที่ตัดสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ 4 ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียต่อไป 6 ครับเลือกที่ AFC แชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ 12 ครับเลื่อนลงมาครับ ให้หาสโมสรจุนบุฮุนไดมอเตอร์ลาดแผน 4-6-12 กดดันปลาย back กลับ ไปดูกันยื่นของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-4-2 ครับนี่ครับแนะนำนะครับอยากได้ 4-2-2 เป็นกลางรับทั้งคู่ครับแต่ผมแนะนำให้เป็นแบบนี้ครับกลางรับ 1 ตัวครับแท็กติก long ball counter ครับลาดแผน 4-6-12 ครับ ไปดูแผนต่อไปครับ อันนี้จะเป็นหน้าคู่กลางรับทั้งคู่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งด้วยครับแท็กติก possession game ครับรหัสแผน 4-6-33 ก็ไปที่ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ครับ 4 ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียต่อไป 6 ครับเลือกที่ AFC แชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ 33 ให้เลือกที่สโมสรนี้นะครับมุมไบซิตี้ FC ครับรหัสแผน 4-6-33 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปนี่ครับก็จะเป็น formation 4-2-2 ครับหลัง 4 กลางรับคู่ แล้วก็หน้าต่ำ1ตัวปีกต่ำสองข้างแผนนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับแนะนำครับแท็กติกชั้นเกมครับรหัสแผน 4-6-33 สโมสรมุมไบซิตี้ FC ไปดู formation 4-1-4-1 กันบ้างครับหรือเป็น formation 4-3-2-1 นะครับจะยืนเหมือนกันเลยเราจะเลือกเรียกว่า formation อะไรก็ได้นะครับไปดูแผนนี้ครับเป็นแผนใหม่ประจำสัปดาห์นี้ด้วยแท็กติก long ball และก็ long ball counter ครับรหัสแผน 1-1-7 ที่ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ครับ 1ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับเลือกที่ลีกสกอตแลนด์ครับแล้วก็ 7 ให้พวกเราเลือกที่สโมสรลิวิงตัน FC รหัสแผน 1-1-7 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation 4-5-1 ถ้าอยากให้เป็น 4-1-4-1 ก็แนะนำนะครับเวลาเล่นให้มีกลางรับ 1 ตัวครับเนี่ยก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ครับ ปีก 2 ข้างกลางเรียงกันแบบนี้ครับยืนสวยเลยนะครับแท็กติก long ball และก็ long ball counter รหัสแผน 1-1-7 ครับ ไปดู formation นี้ครับหน้าเดียวกลางเรียงกันครับแท็กติกเอาไว รหัสแผน 2-2-4 กดที่ตัดสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาต่อไปนะครับเลือกที่ลีกบราซิลครับแล้วก็ 4 ให้พวกเราเลือกที่สโมสรที่ 4 กับรหัสแผน 2-2-4 ก็ดันไปแบ็กกลับไปดูการยื่นของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1-4-1 ครับนะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์สามารถเปลี่ยนเป็น กลางรับทั้งคู่ได้ทั้งหมดเลยนะครับจากรับแน่นๆหรือเปิดวง gaming ก็ได้ครับเอ้สวยครับ long ball counter ครับหรือเอาไว้ก็ได้นะครับรหัสแผน 2-2-4 ครับไปดู formation นี้ครับอยากให้พวกเราเล่นทีมนี้นะถ้าเป็นปีกสูงๆหน้าเดียว หลัง 4 ตรงนี้นะครับแท็กติกชนเกมแล้วก็เอาไว้ครับรหัสแผน 5-1-13 ที่ตัดสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ 5ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ต่อไป1ครับเลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็ 13 ให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติแซมเบียรหัสแผน 5 1 13 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไปก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับแท็กติก possession เกมแล้วก็เอาไว้ครับจัดไปครับแซมเบียรหัสแผน 5 1 13 ไปดู formation ยืนเหมือนกันเลยครับแท็กติก quick counter long ball แล้วก็ long ball counter ถ้าใครเล่น 3 แท็กติกนี้แนะนำทีมนี้นะครับรหัสแผน 1 17 24ไปที่ตัดสโมสร ไป team setting ไปทีมครับ1ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ 17 เลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็ 24 ครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับเลือกที่ ทีมชาติโรมาเนียรหัสแผน 1 17 24 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับ ถ้าใครเล่นแท็กติก quick counter long ball แล้วก็ long ball counter แนะนำทีมนี้ครับทีมชาติโรมาเนียรหัสแผน 1 17 24 ไปดู formation นี้ครับ 4-1 4-1 เหมือนกันครับแต่กลางรุก 2 ตัวเรียงกันนะครับยืนสวยด้วยหน้า 1 ตัวแท็กติก long ball แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผน 1 17 15อยู่ที่ตัดสโมสร ไป team setting ไปทีมครับ1ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปครับ 17 เลือกที่เนชั่นแนลครับแล้วก็ 15 ครับให้พวกเราเลือกที่ทีมชาติบัลแกเรียครับรหัสแผน 1 17 15กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-1 4-1 ครับนี่ครับเซนเตอร์มิดฟิลด์สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่ครับ นี่ถ้าใครจะรับจะรุกแล้วแต่พวกเรานี่ครับมันยืนสวยมากๆเลยเทคนิค long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน 1 17 15 ทีมชาติบัลแกเรียครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ formation 4-2-2 ที่เป็นปีกต่ำ2ข้างหน้าคู่ครับแล้วก็ formation 4-1 4-1 หรือ formation 4-3-2-1 ประจำสัปดาห์นี้โดยที่เราไม่ต้องไปแต่งแผนด้วยนะครับถ้าใครสายแต่งแผนก็กด default เลื่อนตำแหน่งเองนะครับเราจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอะไรยุ่งยากมากมายมันจะสวยนะครับแล้วก็นักเตะมันก็จะไม่วิ่งโมซั่วนะครับหรือถ้าใครไม่ใช่สายแต่งแผนก็กด default เล่นเลยก็สุดจัดเหมือนกันครับถ้าใครอยากได้แผนแบบไหน formation ไหนแท็กติกอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเราชมทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ